สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมอาเฟยโอเคนะครับผมบอกแล้วกลับไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ครับผม โอเคครับทุกคนวันนี้ผมมีคลิปคลิปหนึ่งมาครับ เนี่ยครับเป็นคลิปของพี่คนนี้นะครับ พอดีเขาแบบว่าให้เอาลิปอะทาที่อ่าใต้ใต้คางนะครับแล้วก็กินพริกดูแล้วก็เขาบอกว่ามันจะไม่เผ็ด จริงหรือเปล่าครับผมผมอยากรู้มากเลยครับเนี่ยครับคลิปเนี้ยครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมลองลองกินก่อนอันละ นี่นะทุกคน แบบว่า ยังไม่ได้ทาลิปนะครับอันนี้
Oh no!
โหเผ็ดเผ็ด แสบลิ้นเลยอ่ะอันเนี้ย นี่ครับเดี๋ยวผมจะลอง ทาลิปดูครับ ช่วยได้จริงหรือเปล่าครับผมอันนี้ อันนี้อยากรู้นะครับผม นี่แถม โอเคครับผม เดี๋ยวลองดูครับผม อ่า อันนี้เลยครับ เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองกินดูครับ เออทุกคน อันนี้ใช้ได้ครับผมอันนี้ นี่ครับผมทามาแล้วเรากินอันนี้ดู มันมันก็เผ็ดหน่อยนะครับมันเผ็ดเผ็ดนิดนิดนึง แต่ถามว่าเผ็ดเหมือนตอนแรกไหมไม่เผ็ดเหมือนตอนแรกครับตอนแรกคือกินไม่ได้เลยครับ นี่ครับผมลองกินให้ดูอีกหน่อยครับ นะฮะ โอเคครับผมกินได้ครับผม ลิปช่วยได้นะผมลิปทาได้นะครับ โอเคครับผม
ถือว่าการทดลองนี้ผ่านนะครับผม
โอเค ขอบคุณครับ